สวัสดีครับวันนี้ก็เอาเครื่อง หก เอส เค นอกนะครับมาใส่เครื่อง เอส เค ของบ้านเรานะครับ หก เอส เค ไอ หก S หก เอส เค หนึ่งนะครับตัวนี้เป็นเทอร์โบไฟฟ้านะครับ เทอร์โบไฟฟ้าครับผม แต่บ้านเราจะเป็นโทเทอร์โบ vacuum นะครับ ครับ ครับเป็นเทอร์โบ vacuum นะครับนี่เป็นเทอร์โบ vacuum นะครับ นี่ครับนี่ก็เรียกว่า vacuum นะครับ เดี๋ยวจะเอา เทอร์โบตัวลูกเก่าเนี่ยมาใส่ เครื่องตัวใหม่นะครับ จะเอา ไอ เทอร์โบลูกเก่ามาใส่เครื่องตัวใหม่เพราะว่า ไอรถมันเสียข้างทางนะครับเราต้องการเอาเอาของไปส่งก่อน เดี๋ยว ไอเอาเทอร์โบไฟฟ้าออกนะครับเพราะว่าถ้าเรามาทำตรงนี้ wiring สายมันจะช้านะครับเพราะมันอยู่กลางเขานะครับ มันอันตรายแล้วก็ไอตัวบล็อก หก เอส เค นอกกับ เอส เค บ้านเรานะครับมันบล็อกเดียวกันครับใส่กันได้เดี๋ยวเปลี่ยนแค่พุทชุดไอเทอร์โบกับชุดไอ หม้อต้ม อี จี อาร์ นะครับแล้วก็มีเปลี่ยนแท่นเครื่องนะครับถ้าใครไปไป จะไปลงนะครับมัน เขามีแท่นเครื่องครับเปลี่ยน แท่นเครื่องตัวน็อตสี่ตัวนะครับ เพราะว่าบ้านเรามันจะเป็นน็อตน็อตสองสองรูนะครับแต่ว่าของนอกจะเป็นน็อตรูเดียว มันจะไม่เหมือนกันอยู่นะครับเปลี่ยนแค่เทอร์โบ กับ กับไอ้แท่นเครื่องนะครับลงได้เลยครับ แล้วก็ อ่า พวกไดชาร์จตัวเนี้ย บาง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 รุ่นมันจะไม่ไม่ตรงกันครับให้ใช้ไปไปไดชาร์จตัวเก่าก่อนนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ ทำงานข้างทางมันทำงานไอ้นอกสถานที่นะครับ อันนี้ก็ผมก็ได้ซื้อจากเชียงกงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปลงให้ลูกค้า รอรถเครนอยู่นะครับตอนนี้ นี่ก็เป็นเป็นรถ ตัดคัสซีมานะครับ นี่ครับเครื่องสวยๆเลยครับ อันนี้ เดี๋ยวได้มาหมดนะครับ มันจะเป็น นี่ครับอันนี้ก็พวก ชุด กองนี่ก็ใช้ตัวเก่านะครับ เพื่อความรวดเร็ว ก็ ขับรถก็ ทางทางก็ระวังหน่อยเพราะรถลงเขานะครับบางท่านก็ลงมาเร็วมาก นี่ก็ ทีมงานกำลังถอดอยู่นะครับ เพื่อเดี๋ยวรถเครนมาได้ได้ใส่ทีเดียวนะครับ กำลังถอดเอาเทอร์โบออกนะครับ ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไอ้ รถเครนมาเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณครับ